สวัสดีค่ะครัวโบราณแม่ปอปา Channel ค่ะ ฝนตกมาแล้วเจ้าก็นำหวั่นไหวเข้ามาแล้วก็ต้องหาของปลูกของอยู่ของกินเนาะค่ะเนาะปลูกอีหยังที่มีอยู่ก็ปลูกไว้เด้อค่ะเนาะเพราะว่าตลาดต้องการทุกสิ่งทุกอย่างด้วยค่ะ มีแฮงปลูกก็ปลูกไปเนาะค่ะมื้อนี้แม่ปอปาสิพาไปโคกไปไร่แถวไร่อ้อยที่ขุดคลองไว้เนาะค่ะเนาะเพื่อจะไปปลูกผักอีหุ่มไปนำกันเลยค่ะ ต้องเคาะผักอีหุ่มก่อนจ้ะ นี่คือวิธีเพาะผักอีหุ่มเนาะจ้าผักอีหุ่มนี่คือเป็นผักอีหุ่มใหญ่ผักอีหุ่มใหญ่ที่ตลาดต้องการมากๆเลยท่านผู้ชม เอามาเพาะใส่แผงก่อนเนาะ จริงๆแล้วเอาไปหยอดเบิ่งก็ได้ดอก เอาไปหยอดเลยก็ได้ท่านผู้ชมเพราะว่าเกิดง่ายมากๆเลย แต่แม่ปอปาก็สิเพาะก่อน เพาะแบบนี้ล่ะเอาขี้ดินอยู่ใต้ต้นมะขามนี่ล่ะขี้ดินดำๆนี่ล่ะ เพาะเพราะว่าหนึ่งผักอีหุ่มขายได้เป็นยาทุกอย่างได้ท่านผู้ชมเพราะว่าผักอีหุ่มเป็นยาเด้ยาระบาย จริงๆแล้วก็ขายได้ทั้งยอด ขายได้ทั้งหน่วย ขายได้ทุกอย่างเลยเนาะขายได้ทั้งเมล็ดพันธุ์พร้อมเนี่ยแม่ปอปาก็เลยต้องมาเพาะแบบนี้ก่อน ก่อนที่จะเอาไปว่าสิติดบ่เพราะว่าเราเอาไปงัดปลูกเนี่ยมันสิติดส่ำใดบ่กับกับหยอดเลยนี่ต้องต้องต้องลองกันล่ะท่านผู้ชม ว่ามันสิได้ผลส่ำใดแต่ว่าแม่ปอปาก็ต้องเพาะแบบนี้ เพราะว่าบ่เคยเฮ็ดคือกันผักอีหุ่มเนี่ยบัดนี้นี่ขายได้ทั้งใบ ขายได้ทั้งหน่วย ขายได้ทั้ง อันเมล็ดเมล็ดแกงเสียท่านผู้ชมเนี่ยขายได้เบิดเด้เนี่ยเพาะก่อนจักสี่ถาดสี่ถาดนี่ก็ถาดละร้อยร้อยร้อยห้า ร้อยห้าหลุม เนาะเพาะเบิดนี่ก็เอาไปปลูกเบิดนี่ก็ปลูกไว้หลังฝายนะท่านผู้ชมหลังฝาย กะบ่ให้มันเป็นหน่วยพร้อมๆกันเนาะตัดตอน ตัดตอนไว้ตอนไว้เอาใบมันเก็บใบขายเก็บใบขายไปเรื่อยๆเนาะพอปลูกไว้สมหาติด เก็บไปขายไปหมู่ใดสิให้เป็นต้นก็ให้เป็นไป ว่าจั่งซี้ล่ะท่านผู้ชม เอาจั่งซี้นี่ล่ะเพาะไว้ก็เอาดินถมไว้เนาะ พอเอาดินถมไว้บ่กี่มื้อดอกเพิ่นก็สิขึ้นมาดอกบัดทีนี้แม่ปอปาก็ลองเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิติดต้นบ่ขึ้นมานี่บ่เอาใส่ถุงแล้วเอาไปปลูกเลยมันสิติดต้นบ่ซั้นดอกว่าลองเบิ่งซื่อๆท่านผู้ชมไปไปที่นี่ไปเบิ่งกันว่า มันสิใหญ่ส่ำใดแล้วก็ไปปลูกนำกันเลยจ้า
ผักอีลุมไปปลูก ผักอีลุมไปปลูกนะคะ
ในที่สุดก็สำเร็จแล้วค่ะใหญ่แล้วเนาะค่ะ ถึงเวลาเอาไปปลูกแล้วจ้า
พริกกระเพาะไว้ก่อน
พริกหยวกเพาะไว้สองร้อยต้นจ้า
ผักอีหุ่มไปปลูกก่อน ว่าสิเปิดบ่เกิด
เกิดแน่บ่เกิดแน่ในแผงเนาะก็บ่เป็นหยังหรอกก็ลองไปปลูกเบิ่งงัดออกไปปลูกเบิ่งว่าสิเกิดสิติดหรือเปล่า
มาปลูกบักกันนี่อีหยังนี่ฮะเธอเทออกดูเสร็จแล้ว สี่ร้อยต้น ท่วม หาย น้ำที่ออกจากท่อ ที่แล่นเข่าท่อก็หายแล้ว ในที่สุดท่อก็หาย ในที่สุดต้น ต้นตะไคร้คอยกระจบ เอวังแล้วสั้นที่สอง สั้นหนึ่งสั้นหนึ่งสั้นหนึ่งจบไปแล้ว ถมหมดแล้วเหลือแต่ฝั่งชั้นสองที่นี่ เป็นการว่า น้ำเต็ม ตกอีกคืนนี่ทะลุออกฟังพุ่นแท้ พูน ย่านออกฟังพุ่น นี่ เหลือประมาณเม็ดหนึ่ง ที่จะขึ้นทะลุออก ออกฟังพุ่น ต้นตะไคร้ที่ปลูกไว้ก็ท่วมหมดแล้วสั้นที่หนึ่ง เหลือแต่สั้นที่สองจ้า ไม้ไผ่ก็ติดแล้ว ต้นไผ่ก็ติดจังซี่แล้วขึ้นแง่งขึ้นแง่งแล้ว ติดทุกอันเลย ต้นไผ่ อืมอืมอืม อืม ต้นไผ่น้อยๆแน่ๆก็ติดเบิดแล้วจ้าท่านผู้ชมจ้า ฝนตกซุบแบบนี้ ติดง่ายติดตาย ถือว่าโอเคนะคะ ต้นไผ่ ต้นเล็กต้นน้อยก็กำลังติดกัน กำลังติด ต้นแก่ต้นบ่แก่ก็ติดเบิดแล้ว นี่ติดเบิดแล้วจ้า ต้นไฟไม่ต้องรดน้ำยากจ้าท่านผู้ชมจ๋าทีนี้ กล้วยก็กำลังจะติดต้นไม้ไผ่ก็ติดเบิดเตียวบัดนี้สิมาปลูก ผักอีหุ่มกันเด้อค่ะ ผักอีหุ่มปลูก ผักอีหุ่มใหญ่ ไปไปเบิ่งกันว่าสิ ปลูกทั้งเม็ด ทั้งต้นมันจ้า ไปเลยจ้า มันก็เลิกกันแล้ว ป้าดท่านผู้ชม เน็บเลยบัดที่นี่ นี่
ไม่เป็นตรงนี้โคตรลึกเลย
เน็บเน็บประมาณสี่หาแผง ประมาณสี่หาร้อยต้นนี่แหละปลูกเน็บปั๊บเน็บปั๊บเน็บปั๊บเลย
หาดูอ่ะ
ผักอีหุ่มใหญ่ ผักอีหุ่มโตโตสิล่ะ นี่แต่ต่อต้นมาพร้อมสามสี่ต้นนั่น ซับฟางกับต้นกล้วยซับฟางกับต้นกล้วยถูกแล้ว
แต่ว่าปลูกแบบนี้งัดออกจาก แผงเพิ่นน่ะบ่รู้ว่าสิติดหรือเปล่าเนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า ว่าที่เฮ็ดจั่งซี้แล้วก็สิเอาใส่ เอาใส่ถุงเพาะไว้ก่อนว่าจั่งซั้นล่ะแต่ว่านี่เห็นฝนตกก็นำเซลก็เลยต้องมาลองเหน็บลงงัดออกมาบางเที่ยก็งัดออกบ่ได้ก็ได้แต่รากออกมาบ่รู้ว่าสิติดหรือเปล่าแล้วก็สิเอาเม็ดเพิ่นแซมลงไปนำปลูกไว้ทันทะว่าถ้าบ่ดีจั่งใดค่อยๆถางออกจั่งค่อยปั๊มออกท่านผู้ชมแต่ว่าสิบ่ให้มันใหญ่ดอกสิให้แค่ว่าอ่าช่วงใดสิให้ขึ้นต้นให้เป็นลูกก็ปล่อยไว้ก่อนถ้าช่วงใดเราสิเอาเป็นยอดเราก็สิตัดไว้ตัดไว้ปลูกไว้ดูว่า เพิ่นสิติดส่ำใดกะว่าจั่งซี้ล่ะก็ลอง อ่าลองปลูกเบิ่งบัดนี้ก็ปลูกต้นเสร็จเรียบร้อยก็ หยอดเม็ดเบิ่งว่าเม็ดกับอันนี้อันใดดีกว่า
ปลูกต้นเสร็จแล้วก็เอาเม็ดมันที่นี่ ปลูกเม็ดหยอดให้มันเป็นรุ่นๆ ปลูกเม็ดใส่หลุมละสองเม็ด เกิดก็เกิดบ่เกิดก็ เจาะหู
ปลูกเรียบร้อยก็เข้าบ้านเท่าเนาะท่านผู้ชมบัดทีนี้มันค่ำแล้วเนาะเข้าบ้านไปหาอาหารการกินกับแม่ปอปาไปเลยจ้าว่าสิมีเมนูอิหยังจ้าไปกินข้าวนำกันเด้อจ้า บักพริกที่แม่ปอปาปลูกไว้เห็นบ่ค่ะปลูกบักพริกพวงไว้เนาะบักพริกจิ้มลาบบักพริกจิ้มแจ่วปิ้งจิ้มปลาจ่อมที่เคยปลูกไว้สิบ สิบทิปกระถางอ่ะกระถางปูนน่ะท่านผู้ชมบาดที่นี่ปลูกไว้ต้นละสี่ ต้นสี่ต้นสี่ต้นเห็นบ่ได้ผลผลิตทุกทุกต้นทุกเหงาเลยท่านผู้ชมกินอันนี้ล่ะบัดที่นี่กินแต่อันนี้ล่ะบัดที่นี่แม่ปอปาสิเฮ็ดเมนูทอดไข่ทอดไข่ใส่บักพริกบักลูกโดดนี่ล่ะแล้วก็ใส่อันเห็ดพร้อมแล้วก็ใส่ใบกะเพราใส่โหระพาพร้อมนี่เห็นบ่ เพราะว่าทอดไข่เหมือนทรงเครื่องอ่ะทรงเครื่องคือในห้างเพิ่นเฮ็ดน่ะท่านผู้ชม ทอดกรอบๆอร่อยๆมากินนำกันเด้อจ้าเด้อท่านผู้ชมเอ้ยเฮ็ดแล้วก็หิวแล้วบัดทีนี้มื้อนี้แม่ปอปาขออำลาไปซะตอนนี้ล่ะจ้า
เออ เขาสั่นโทรศัพท์หาว่าสั่นบ่ติ
มื้อหน้าว่าแม่ปอปาสิเฮ็ดหยังงานมากมายเลยค่ะท่านผู้ชมจ๋างานมากมายมีความสุขมากมายเลยจ้า
โทรศัพท์ก็บ่มี
โอ้ยเว้ามากน้ำลายแตกน้ำลายเหี่ยขออำลาไปก่อนจ้ามื้อหน้าเจอกันใหม่เนาะ
อืม
มื้อนี้จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ปอปาเด้อค่ะเด้อกดกระดิ่งไว้เด้อค่ะเด้อเพื่อจะเป็นคลิป ที่ใหม่ๆออกมาสิเด้งไปหาท่านผู้ชมสวัสดีจ้าบ๊ายบาย